สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส มื้อนี้ข่อยก็สิมีแนวพาหมู่เจ้าคิดอยาก เมื่อวานเคลียร์โทรศัพท์เคลียร์ไปเคลียร์มาไปพ้อเขาเฮ็ดอันหนึ่งอันนอ อันนี้เราก็จะเป็นเครื่องต้มยำนะจ๊ะ อ้าว ใบมะกรูดไม่มี เอ้า ลืมซื้อใบอันซื้อข่าตะไคร้แยกมาแหม ซื้อข่าตะไคร้แยกมา บัดทีนี้ก็เลยบ่มีใบมะกรูดพี่น้อง นะจ๊ะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลย ใส่เห็ดลงไป ไปพ้อเครื่องอัน เขาเฮ็ดต้มยำปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ ให้มันฉ่ำๆ ต้มยำใส่วุ้นเส้น ฉันไปเปิดพ้อมา ฉันก็อยากกินทนตัว บัดทีนี้ ก็ว่ากันไป รอน้ำเดือดก่อนจ้ะ พอน้ำจะเดือดเราก็ใส่ปรุงเลยได้จ้ะ บ่รอ บ่รีรอ บ่รีรอจ้ะ ปรุงเลยจ้า เฮาบ่รีรอเด้อ เพราะว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองเพิ่นเด้ เพิ่นว่าไป ก็ว่ากันไป ว่าใส่ผงนัวเนาะ น้ำมะขามเปียกแล้วเราจะใส่เพิ่มอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าย่านมันบ่อันนั่น นี่ เริ่มสิ เราก็จะปิดฝาไว้สักแป๊บก่อน พี่น้องไปเบิ่งอยู่หลังครัวมีใบอีตูด <laughs> ใบมะกรูดแห้ง มีใบมะกรูดแห้งอยู่จ้า ฉันก็เลยสิเอามาใส่ แห้งก็หอมคือเก่า เดือดแล้วจ้า มันก็สิมืดๆนะจักหน่อยเนาะพี่น้อง มืดคัก อ่ะ เดี๋ยวเอาเส้นมาลงซะก่อน เสร็จแล้วจ้า เฮาก็เอาเส้นลงเนาะ มันก็เดือดปุกพักปุกพัก แต่ว่าฉันสิบ่เอาน้ำมันเด้อจ้า ฉันสิเอาแต่ปลา ฉันไม่ชอบน้ำ ฉันจะเอาแต่ตัวปลามันนี่แหละ น้ำฉันจะไม่เอานะตรงนี้ แล้วก็ผัก ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพรากะ เบิ่งแหน่ เพราะว่าตู้เย็นเย็นหลายจนใบกะเพราแหมเบิดพี่น้องเอ้ย ใบกะเพราเปียก ไอ้อิหยังก็สุก นี่ จนสุกเบิดกะซ่าง เสร็จแล้วจ้า ไปเลย ไปกินกันเลยจ้า เฮ็ดแล้วก็กิน ควันห่วยๆ อยู่ ฮ้อน ฮ้อน วัน ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไปเห็นเขาเฮ็ด ก็เลยอยาก บ่ได้มาเขาดอก มื้อนี้ไปธุระพอก็มา ก็เลยไม่ได้มาข้าว โอ๊ย ปลาก็เงือบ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  นี่ ปิดซะแล้ว เนาะ ส้ม ให้น้ำมะขามเปียก ต้มส้มปลากระป๋องบ่เขาเจ้าเอิ้น <laughs> ใส่เห็ด ครับ เออ แบบพี่น้อง แซ่บหลาย เห็ด ไปค่ะ ไปกินต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ